สวัสดีครับผม Hatchty Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดลูกกระดิ่ง และกดทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้าไปสู่ 1,000 subscribe ไปกันเลย
สวัสดีครับผม Hatchty Channel นะครับ วันนี้เราจะไปไหนนะ วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ ก็วันว่างๆเนาะเห็นว่าตรงนั้นมีท้าวเวสสุวรรณให้กราบไหว้สักการะบูชานะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมา จากบางแคไปทางพระราม2แล้วก็จะทะลุไป ไหนตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะก็เดี๋ยวไปตามดูกันแล้วกันเนาะไปดูกันดีกว่า แล้วก็นี่ครับเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วครับ น้องสาวครับ คุณมิมี่ครับ แล้วก็คุณขุนนะครับ ครับผมมาเดินทางกันไปครับ ไปกัน
เอาละเพื่อนๆเราก็ได้มาถึงแล้วนะครับว่าที่วัดจุฬามณี ก็เดินทางมาประมาณชั่วโมงนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน บรรยากาศวัดนะครับ ก็มาก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้ว แต่วัดนี้รู้สึกว่าคนชอบมากลางคืนกันนะ เพราะว่า เหมือนแบบ ไม่ร้อนด้วยอะไรด้วย แต่วันนี้อากาศดีมากเลย โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่นะครับก็จุดที่มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ดูคนเยอะมาก ก็ จุดแรกนะครับ เราก็มาเอา ธูปเทียนดอกไม้เนาะเพื่อกราบไหว้เนาะ โอเคเข้าไปดูกันเลยครับ จุดเอาของกราบไหว้นะครับ ก็อยู่ข้างๆ ท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับผม ได้มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนตรงนี้เนาะ นี่นะครับพอเราไหว้เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาดอกหาที่วางดอกไม้เนาะ หาก่อน นี่แล้วกัน วางนี้เลยเนาะ ครับ คนเยอะมากเพื่อนๆ
จุดนี้นะครับก็คือตามความเชื่อแล้วเขาจะเอากระเป๋าตังค์มา วนรอบ เขาเรียกว่าอะไรนะกระบอง นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับกระเป๋าตังค์แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ก็จุดหลักๆของวัด จุฬามณีนะครับก็คือมากราบสักการะท้าวเวสสุวรรณทางด้านหลังผมนะ ก็ดูคนเยอะมาก ก็พอดีผมได้ทำการกราบไหว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอพร ไป เยอะอยู่ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อนเพื่อนกับน้องสาวผมออกมาก่อนนะครับ อยู่ข้างในคือคนเยอะมากแล้วก็ต้องทำการปิดแมสตลอดนะ เพราะว่าคนเยอะจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวผมรีเสิร์ชรอบๆให้ดูแล้วกันนะไป น้องก็ได้ออกมาแล้วนะตอนนี้เป็นไงมั่งบรรยากาศข้างใน
แสบตา แสบตามากไม่ไหว
คนเยอะด้วยเยอะมากด้วย <laughs> ก็รออีกหนึ่งคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ทำการลองเดินดูนะว่า มีอะไรบ้างนะภายในวัดนะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน สวยมาก เดี๋ยวรีเสิร์ชใกล้ๆให้ดูดีกว่า นี่นะครับ สวยมาก ยังสร้างไม่เสร็จนะ โอเค เข้ามาดูในนี้ดีกว่าครับในนี้สวยมาก สวยมาก ครับผม เพื่อนๆพอเราเดินมานะครับก็มีอีกจุดหนึ่งที่คนเยอะไม่แพ้กันนะคือจุดนี้นะ ดูคนดิ เยอะมาก
อันนี้มีพญานาค อันนี้ท้าวเวสสุวรรณสองปาง อันนี้โสธรหลังท้าวเวสสุวรรณ ทองแดงขัดเงา ทองแดงขัดเงาโสธรใหญ่
คนเยอะมากเลยนะ
แกะออกมามันจะใสแบบนี้เลย
ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าไปไหว้นะครับก็บูชาตรงนี้แล้วกันกราบไหว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไป
จับได้เลยครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็นะครับก็จะมีที่ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะ แต่คนก็เยอะมากเข้าไม่ถึงเลย โอเค ดูไป
โสธรพิมพ์ใหญ่ดำ โสธรพิมพ์ใหญ่ดำ
คนเยอะมาก
นะครับหลักเจ็ดมีนัมเบอร์นะ
ตรงนี้มีล้วงไหนะครับก็คือ น่าจะเลขเซียมซีนะ
ดำหรือทองแดง
ไปดูกันครับไปดูกันต่อดีกว่า นี่นะครับแล้วก็ อยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะอุโบสถใช่ไหมอย่างเงี้ย ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ไม่รู้ว่าถ่ายรูปได้หรือเปล่านะแต่ว่า
ด้านข้างเนาะ นี่ภายในนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำการกลับกันแล้วนะ ก็ถ้าถ่ายมุมไหนอะไรตรงไหนไม่ครบนะก็ต้องขอโทษด้วยนะแบบ คนเยอะมากเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันบนรถดีกว่าไปเอาล่ะเพื่อนๆเราก็มาปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจุฬามณีนะแล้วเราก็ ถ่ายอะไรไปหมดแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แนวนี้นะครับช่วยเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Hatchty Channel ด้วยนะ ก็มีอะไรเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนอีกก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย